แกงเหลืองปลากระพงชะอมไข่นะฮะน่ากินมากแล้วปลากระพงชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ปลาทรายทอดทั้งตัว ไปฮะ ที่มางานแต่งที่ระนองนะฮะแล้วก็มีเวลาว่างนะฮะก่อนจะไปงานเย็นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้าไปงานเช้ามาแล้วนะก็เลยแวบมาที่นี่นะฮะครัวแมงโก้นะฮะใครมาระนองนี่ห้ามพลาดร้านนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเขานะฮะจะมีทั้งส่วนของร้านอาหารนะฮะแล้วก็โซนคาเฟ่ด้วยเดี๋ยวพาไปดูโซนคาเฟ่คาเฟ่น่ารักมากแล้วก็มีเครื่องดื่มมีขนมเค้กนะฮะมาถ่ายรูปเล่นก็ได้นะฝั่งนี้นะฮะเขามีจัดโซนคริสต์มาสด้วยนะฮะน่ารักมากถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสด้วยเลยเดี๋ยวผมจะแปะรูปสวยๆให้นะแก๊งเพื่อนเจ้าสาวนะฮะมาแล้วนะฮะอาหารต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดมากมาระนองห้ามพลาดเลยแกงเหลืองปลากระพงชะอมไข่นะฮะน่ากินมากแล้วปลากระพงชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย น้ำแกงของเขาแซ่บมาก เนื้อปลาคือยังสดอ่ะ ต่อไปนะฮะเป็นปลาทรายทอดขมิ้นนะฮะ
น่ากินมาก
น่ากินจริง น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ปลาทรายทอดทั้งตัว ไปฮะ
อันนี้คือรวมของทอดนะเป็นคอมโบครบเลยนะฮะโดนัทกุ้งสามชั้นคลุกเกลือนะครับแล้วก็ปลาหมึกผัดขี้เมานะลองปลาทอดน้ำปลานะครับนี่ปลากระพงชิ้นอย่างนี้เลยจิ้มซีฟู้ด
รวมของทอด
ปลาหมึกไปฮะ ครบเลยลองสามชั้นทอดผม ว่าแต่หมึกอร่อยมากเลยตะกี้นี้ ทอดมาแป้งด้านนอกกรอบต่อไปเป็นกุ้งผัดซอสมะขามนะครับให้ดูไซส์ดูไซส์ นี่ นี่ไปฮะ แค่ครึ่งตัวยังใหญ่ขนาดนี้นะ ไปฮะ ทอดมากำลังดีเดี๋ยวยังเด้งอยู่ไม่แห้งไปแนะนำเลยนะครับร้านครัวแมงโก้นะครับมาระนองห้ามพลาดเลยเดี๋ยวตอนเย็นเราไปงานแต่งกันต่อตอนนี้แวะมาเติมพลังก่อน
ผมก็ไม่อยากถ่ายกดดัน มันไม่ได้กดดัน อร่อยไหม ข้าวต้องกินหวานนะฮะที่ร้านนี้แมงโก้ของหวานครบ นี่ มาอร่อยใช่ไหมหน้าตาดีด้วยหมายถึงคนกินฮะนี่เป็นรูปเพ้นมือทั้งหมดเลยมาถ่ายรูปหล่อๆได้คือมันอยู่ในละแวกของร้านมันเลยคือเขาเป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็มีสนามบอลนะฮะคนมาระนองห้ามพลาดเลยเรียกว่าเป็นคอมมูที่มีครบจบที่เดียวสาวๆแวะถ่ายรูปนะฮะนี่เป็นสวนหินน่ะน่ารักมาก